สวัสดีค่ะ ความสุขง่ายๆของครูนาวันนี้นะคะ ก็มานั่งชิลๆกับครอบครัว อยู่ที่ฟาร์มแกะ Scenery Sheep อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ นั่งกินไอติมแกะ นมแกะเค้กคาราเมล ปั่น แล้วก็ฟังเสียงดนตรีให้เหมือนกับเราอยู่เมืองฝรั่ง ที่มีแกะเมืองอะไรเอ่ย สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีคนมาเที่ยวอยู่นะคะ เนี่ยความสุขง่ายๆ ทุกที่ที่เรา ทุกที่ที่เราสัมผัส ทุกที่ที่เราไป เราสร้างความสุขได้นะคะ อย่าลืมสร้างความสุขให้เกิดขึ้นง่ายๆ ในทุกๆวันกันนะคะ สวัสดีค่ะ